เข้าสู่ครึ่งทางของทัวร์นาเมนต์นะครับสำหรับโตเกียวโอลิมปิก 2021 วันนี้เราได้มีโอกาสพิเศษในการเดินทางไปชมการแข่งขันเทนนิส ซึ่งตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่าเราคิดว่าคนที่จะเข้าแข่งขันรอบนี้นะครับ ซึ่งเป็นรอบชิงเหรียญทองแดงเนี่ยน่าจะเป็นคู่ที่น่าสนใจน้อยกว่ารอบชิง แต่ปรากฏว่าเกิดการพลิกล็อกขึ้นครับ ก็คือโนวัค จอโควิช แทนที่จะเข้าไปชิงเหรียญทองเนี่ยครั้งนี้เขาพลาดโอกาสชิงเหรียญทองไปอย่างน่าเสียดายแล้วก็มาชิงเหรียญทองแดงแทน ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ต้องบอกว่าโนวัคก็มีการแข่งขันรูปแบบที่แปลกนิดนึง ผมก็ไม่คิดว่ามันมีอะไรแบบนี้มาก่อนก็คือ เขาจะต้องไปแข่งขันชิงเหรียญทองแดงประเภทชายเดี่ยวก่อน ต่อด้วยไปแข่งขันชิงเหรียญทองแดงประเภทคู่ผสมต่อ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับว่า นักเทนนิสคนหนึ่งมันจะแข่ง2ประเภท ภายในวันเดียวภายใต้สภาพอากาศที่ร้อนขนาดนี้ ไหวได้ยังไงครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับสนามกีฬาเทนนิสเป็นครั้งแรกที่เราเดินทางมานับตั้งแต่มาถึงโตเกียวโอลิมปิกเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าน่าเสียดายที่ โนวัค ยอโควิชที่เราไปตามมาตั้งแต่งานแถลงข่าวเนี่ยไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงได้ แต่เขายังมีลุ้นนะฮะที่จะคว้าเหรียญทองแดงโอลิมปิกที่กรุงโตเกียวครั้งนี้ ตลอดการเดินทางเรามีนักข่าวเดินทางมาเยอะเหมือนกัน จากหลายประเทศที่ แม้ว่าจะไม่ใช่รอบชิงเหรียญทองเนี่ยแต่หลายๆคนก็อยากมาเห็นโนวัค จอโควิชลงแข่งขันสักครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันชิงเหรียญทองแดงด้วย เป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นมากครับที่จะได้เห็นนักกีฬาระดับนี้ลงแข่งขันในโอลิมปิกจริงๆครับ การแข่งขันในสนามโนวัค ยอโควิชเป็นฝ่ายพ่ายในเกมแรกให้กับปาโบล การ์เรโญ บุสตาไป 4-6 เกม ในเกมที่ 2 ทั้งคู่ต่างไม่ยอมให้อีกฝ่ายทิ้งห่างไล่บี้กันเกมต่อเกม เสมอกันที่ 5-5 ระหว่างนั้นเราได้มีโอกาสออกไปสำรวจบรรยากาศด้านนอกของสนามที่ในอดีตเคยมีชื่อว่าอากิระเกะโคลิเซียม ตอนนี้ผมก็มีโอกาสแวบออกมาดูบรรยากาศนอกสนามแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับสนามอาริอาเกะเทนนิสพาร์คในครั้งนี้ที่เป็นสังเวียนของการแข่งขันเทนนิสที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ ด้านในเนี่ยโนวัคก็กำลังลงแข่งขันรอบชิงเหรียญทองแดงของประเภทชายเดี่ยวอยู่กับนักเทนนิสจากสเปนนะครับแต่ว่าด้านหลังที่เห็นเนี่ยก็คือจะเป็นสนามซึ่งสร้างเมื่อปี 1987 ตอนแรกเนี่ยเขาตั้งชื่อว่าเป็นอาริอาเกะโคโลเซียมนะครับ ก็เป็นการสร้างสนามที่มีแรงบันดาลใจมาจากโคโลเซียมเช่นเดียวกันนะครับ ลักษณะด้านนอกสนามเนี่ยคล้ายกับโคโลเซียมที่อิตาลีมาก สนามแห่งนี้นะครับสร้างขึ้นบนเกาะก็คือเกาะที่มีการถมที่ใหม่ในพื้นที่ของโตเกียวเพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้งานของเมืองหลวงที่มีพื้นที่ค่อนข้างแออัดนะครับ สนามแห่งนี้ก็เป็นหนึ่งใน facility ที่ถูกสร้างขึ้นในพื้นที่แห่งนี้ ซึ่งจากที่เห็นนะครับด้านหลังก็คือมีสนามมีความสวยงาม สนามตอนแรกนะครับมีความจุทั้งหมด 10,000 คน แต่หลังจากที่ต้องปรับมาใช้เป็นการแข่งขันเทนนิสสำหรับกรุงโตเกียวเนี่ยก็มีการเปลี่ยนชื่อนะครับจากอาริอาเกะโคโลเซียมเปลี่ยนเป็นอาริอาเกะเทนนิสพาร์คและเพิ่มความจุจาก 10,000 ที่นั่งเป็น 19,000 ที่นั่งครับ การกลับมาสู่การแข่งขันเราได้เห็นมาตรการที่ฝ่ายจัดการแข่งขันใช้รับมือกับความร้อนระหว่างเกมที่กรุงโตเกียว โดยฤดูร้อนในครั้งนี้มีอุณหภูมิสูงถึง 30 กว่าองศา จึงมีการนำท่อลมมาวางให้กับนักกีฬาได้ใช้ระหว่างนั่งพัก ซึ่งก่อนหน้านี้โนวัค ยอโควิชได้เล่าว่าสภาพการแข่งขันที่นี่มีความโหดมากๆ และเขาต้องนำเอาท่ออากาศไปใส่ไว้ในเสื้อเพื่อคลายร้อนเลยทีเดียว เข้าสู่ช่วงท้ายของเกมเซตที่ 2 ทั้งคู่ต่อสู้กันไปจนถึงไทเบรก จนสุดท้ายเป็นโนวัค ยอโควิชที่เอาชนะไปได้เซตที่ 2 โดยไทเบรกสกอร์ 8-6 ไล่ขึ้นมาเป็น 1-1 เซต มาในเซตที่ 3 เซตสุดท้ายโนวัค ยอโควิชโดนขึ้นนำไปก่อนถึง 3-0 เกม หลังจากนั้นเขาเริ่มออกอาการหงุดหงิดอย่างชัดเจนด้วยการเขวี้ยงไม้ทิ้งไป 1 ครั้ง และตีไม้ใส่เน็ตจนหักอีก 1 ครั้ง ในช่วงท้ายเซตที่ 3 ปาโบล การ์เรโญ บุสตา มืออันดับที่ 11 ของโลกจากสเปน ขึ้นนำห่างไปก่อนถึง 5-3 ก่อนที่จะลุ้นแมตช์พอยต์กันถึง 6 ครั้ง ก่อนที่ปาโบล การ์เรโญ บุสตา จะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ 6-3 เกม คว้าเหรียญทองแดงโอลิมปิกเทนนิสชายเดี่ยวไปครอง ด้วยการเอาชนะโนวัค ยอโควิชไป 2-1 เซต ขณะที่โนวัค ยอโควิชจบการแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ครั้งนี้ โดยที่ไม่สามารถคว้าเหรียญรางวัลได้เลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันเทนนิสประเภทชายเดี่ยวรอบชิงเหรียญทองแดง ซึ่งก็เป็นที่น่าเสียดายสำหรับโนวัคนะครับที่ไม่สามารถคว้าเหรียญรางวัล ได้เลยในโอลิมปิกครั้งนี้ของเขา แต่ก็เป็นการแข่งขันที่ประทับใจมากๆสำหรับใครหลายๆคนนะครับ เพราะว่าโนวัคได้แสดงให้เห็นจริงๆว่าเขาเป็นคนที่แม้ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงเขาไม่ยอมแพ้จริงๆฮะ ในเหตุการณ์ความประทับใจต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ก็มีทั้ง ท่าทีของโนวัคที่แสดงความหงุดหงิดระหว่างการแข่งขัน ท่าทีของเขาที่แสดงความไม่พอใจกับทีมงานของเขาเอง หลายๆครั้งนะครับ แต่ภาพที่ประทับใจที่สุดสำหรับผมในการมาชมครั้งนี้นะครับ ก็คือ รอยยิ้มบนใบหน้าของโนวัคครับ ตอนที่ ปาโบลเดินไปจับมือหลังจบการแข่งขันนะครับ เป็นเหมือนกับการแสดงให้เห็นว่าโนวัคแม้ว่าระหว่างเกมเนี่ยเขาจะมีความจริงจังมีความเข้มข้นกับการแข่งขันขนาดไหนเนี่ยแต่สุดท้ายนะครับเขาก็แสดงความยินดีกับผู้ที่ชนะเขาไปครับ อันนี้ก็เป็นความประทับใจหนึ่งของ การแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้นะครับที่ได้มาดูนักกีฬาระดับโลกลงแข่งขันที่สนามโอลิมปิก รวมถึงได้มีโอกาสพบเจอกับตัวเขาเองในงานแถลงข่าวหลายๆครั้งก่อนหน้านี้ก็เป็นการ มาร์กจุดนะครับว่าเราเดินทางมาถึงครึ่งทางของการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้แล้ว ยังไงที่เหลือถ้ามีอะไรน่าสนใจเราก็จะรายงานให้ทุกคนได้ทราบนะครับสำหรับผมจบการรายงานที่สนามเทนนิสอาริกาเกะเทนนิสพาร์คที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับสวัสดีครับ